นั้น
อันนี้เมื่อกี้บอกว่าเท่าไหร่นะ ถ้าถ้าสมมติว่าได้มากกว่าพี่
เออได้พี่เบียร์นี่แต่ยังน้อยอยู่ยังน้อยอยู่
พี่เบียร์ พี่เฟิร์สนี่พี่จะเปิด
พี่เฟิร์ส
พี่เปิดเพลงทุกวันเลยใช่ไหม
เปิดทุกวันเลย
กี่เดือนนะสามเดือน
สามเดือนต่อเนื่องกันเปิดทุกวัน
ต่อเนื่องกัน วันละกี่รอบครับ
ฮะ วันละห้ารอบ
เฮ้ย
วันละห้ารอบ
ไม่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 โดนลูกค้าด่าใช่ไหม
อ๋อไม่ไม่บังคับดีเจเปิดเลยทุกคนปับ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 อย่างงี้อา
แล้วครับ อ๋อ่
ใครใครใครไม่เปิดคือเราตัดตังค์ครึ่งหนึ่ง
เอา
อะไรนะ ตัดตังค์แค่นี้แหละ โถ อ้าวนะฮะต้องบอกว่าโอ้โหวันนี้ขอบอกว่าสุดยอด
ครับ
นะฮะกับคนลูกทุ่งนะครับเมื่อวานนี้อ่าจริงๆนะเราก็ไปกันมาตั้งแต่เมื่ออาทิตย์ก่อนแล้วก็มีงานไงเอาเป็นว่าใครยังไม่ได้กลับบ้านเลยไหมฮะใครยังไม่ได้กลับบ้านเลยมีไหม คือแบบงานต่อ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 กันทุกวันเลยอ่ะ
ใช่ครับ
นะแล้วก็แม่แม่ก็ตามไปเชียร์ทุกวัน
บางคน ใช่บางคนไม่ไม่อาบไม่อาบน้ำก็มีนะ
ไม่อัด
ใช่
เฮ้ย
เอ๊ะอยากอยากบางที่แบบไปไม่ ฮะอ่ะพี่เบียร์ก็ไม่อาบใช่ไหม บางบางทีแบบไปต่อกันเลยจังหวัดอย่างเงี้ยอย่างอย่างวันวันวันก่อนเราอยู่ที่เนี่ยนะอ่ะอยุธยาใช่ไหมพี่
อ่าอยุธยาแล้วก็มีพัทก่อนหน้านั้นมีพัทยา
อ่า อ่า
อยุธยา
อ่าแล้วก็กรุงเทพ
กรุงเทพ
แล้วก็มาที่นี่
มาที่นี่ต่อ
ครับบางทีแบบแวะแวะเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ยแบบบางทีไม่ได้มีไม่ได้นอนนะพี่นะนอนในรถอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ๋อ
ครับบางทีก็ไม่ได้อาบน้ำก็มีเขาบอกอันนี้ก็
นอนปั๊มเอาอะไรเงี้ยเหรอ
ครับใช่ครับ
อ๋อตายละ อ๋อพรุ่งนี้ค่อยพรุ่งนี้ค่อยกลับมาพรุ่งนี้ค่อยพัก
อ่ะพรุ่งนี้กลับไปอาบ เหม็นกันมากไหมเนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ย
ต้องดม
ต้องดมใช่ไหม
ต้องดม
อ่ะเดี๋ยวให้เดี๋ยวพี่เบียร์ลงไปดมเลย
อ่ะโอเคเอาสนุกกันต่อเพลงต่อไป มา